ลำดับการกินที่จะทำให้หุ่นดี ก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของลำดับการกินยังไงที่จะทำให้หุ่นดีนะคะ เราต้องมาให้ความหมายของคำว่าหุ่นดีก่อน หลายๆคนคำว่าหุ่นดีก็คือการมีเปอร์เซ็นต์ body fat หรือว่าไขมันเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในร่างกายในลำดับที่เหมาะสม แน่นอนค่ะ เราก็ต้องพูดถึงการเอาไขมันที่อาจจะเป็นส่วนเกินออก และการทานที่จะทำให้ไม่เกิดไขมันสะสมในร่างกาย แล้วไขมันจะสะสมในร่างกายเนี่ยมันมาจากไหน มันก็จะมาจากตั้งแต่การทานคาร์โบไฮเดรตจำพวกแป้ง เส้น สตาร์ชต่างๆเนี่ยมากเกินไป รวมถึงการทานน้ำตาลที่มากเกินไปด้วย แน่นอนค่ะ การทานไขมันเยอะเกินไปก็อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุ แต่มันน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับการทานคาร์บจำพวกแป้งแล้วก็น้ำตาล ทีนี้ถ้าเรารู้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าการที่จะเอาไขมันออกเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับปริมาณสารอาหารที่เราทานด้วย นั่นก็คือเราจำเป็นที่จะต้องทานสารอาหารจำพวกโปรตีนวิตามินแร่ธาตุให้ครบถ้วน ในหนึ่งมื้ออาหารเราควรที่จะต้องทานโปรตีนเนี่ยให้ได้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า กรัมขั้นต่ำ เพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกอิ่ม เราจะได้ไม่ทานอย่างอื่นเพิ่มเติม ถ้าเรารู้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็รู้เลยว่าจริงๆแล้วการจัดลำดับความสำคัญในการทานเนี่ยง่ายมากๆเลย เราก็ทำให้เราเนี่ยไม่ฝืนแล้วก็อดด้วย ข้อที่หนึ่งคือการทานโปรตีนเข้าไปก่อน เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ตามเราจำเป็นที่จะต้องได้โปรตีนเข้าไปในร่างกาย ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า กรัม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นจากการทานโปรตีนก่อนให้ได้ปริมาณนี้นะคะ รับรองได้เลยว่าเราจะเริ่มรู้สึกอิ่มละ โดยไม่ต้องฝืนด้วย เพราะฉะนั้นการทานโปรตีนให้ได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า กรัมเนี่ย โอ้โห ถ้าทานไข่เนี่ยนะคะ ต้อง ห้าถึงหก ฟอง ไก่ก็อาจจะประมาณครึ่งตัว ปลาก็อาจจะประมาณปลาเต็มๆตัวหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเป็นสเต็กเนี่ยก็อาจจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กรัมเลย เพราะฉะนั้นถ้าเทียบแบบนี้ปุ๊บอะอิ่มแน่นอนค่ะ พอเราทานโปรตีนเข้าไปเป็นลำดับแรกแล้วเนี่ย ให้เราทานอาหารจำพวกผักนะคะ ผักต่างๆ ไฟเบอร์ต่างๆ ก็จะไปช่วยทำให้เราเนี่ยอิ่มขึ้นนั่นเอง และแน่นอนค่ะ ถ้าในจานตรงนั้นเรายังอยากทานอาหารจำพวกแป้ง เส้นนะคะ เอ่อ potato เอ่อ เขาเรียกว่ามันต่างๆนะคะ พืชหัวต่างๆเนี่ยเราก็ทานอันเนี้ยเป็นลำดับที่สาม แต่นุ่นมั่นใจมากเลยค่ะว่าถ้าเราจัดลำดับนะคะ โดยการเริ่มต้นจากการทานโปรตีนก่อน แล้วก็มาทานผักเนี่ยนะคะ ถึงลำดับที่สามปุ๊บเนี่ยเราจะทาน คาร์โบไฮเดรตเนี่ยได้น้อยลงแน่นอน เผลอๆเนี่ยอิ่มไปแล้วด้วยซ้ำ และหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อของคาวเราอิ่มแล้วอะค่ะ โอกาสที่เราจะเอาพวก น้ำหวานเข้าไปหรือน้ำตาลเข้าไปเป็นของหวานเนี่ยก็จะลดน้อยลง นี่คือลำดับในการทานนะคะ แต่ในมื้อ snack ต่างๆ หรือในมื้อท้องว่าง สิ่งที่สำคัญมากๆในการหุ่นดีคือ ห้ามทานคาร์โบไฮเดรตพวกแป้งหรือน้ำตาลตอนท้องว่างเด็ดขาด ยังไงก็ตามนะคะ ทุกครั้งที่เราจะทาน แป้งน้ำตาล ให้เรามีอาหารอยู่ในกระเพาะของเรา ไม่ว่าจะเป็นอาหารนั้นจะเป็นโปรตีน หรือไม่ว่าจะเป็นผักก็ตาม นี่คือวิธีการอีกหนึ่งอันในการหลีกเลี่ยงการทานจุ๊บทานจิ๊บตลอดทั้งวันนั่นเองค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ